มีธรรมดา ยี่สิบ พิเศษ สามสิบ ครับผม พิเศษจะเป็นกล่องธรรมดาจะเป็นห่อ ยี่สิบ ครับ ก็เป็นกล่องเราก็จะเพิ่มเพิ่มเส้นเพิ่มเครื่องขึ้นมา แล้วก็สามารถรวมได้ทุกอย่างครับ จะมีหมูกรอบให้ด้วย
วันนี้ขายประมาณกี่ห่อได้ครับพี่
ทั้งห่อทั้งกล่องรวมประมาณพันบวกลบครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้เดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวันโกนะครับ ซึ่งเราจะพามาชิมนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งหมูบะช่อนะครับ ตอนนี้เป็นกระแสแรงมากนะในโลกโซเชียลครับ ที่ราคาก็อยู่กันที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็มีทั้งเส้นเล็กนะครับ เส้นหมี่นะครับ ก็จะมีหมูกรอบนะครับ อันนี้ที่เด็ดเลย แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็จะมีหมูบะช่อนะครับ ส่วนเวลาเปิดก็จะเปิดช่วงห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับ และจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปครับ
เก็บโต๊ะหน่อย
ส่วนตัวร้านนี่เปิดขายที่ตลาดนี้มานานยังครับ
ประมาณสามเดือนกว่าครับ ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยครับ
โอ้ช่วงมาช่วงแรกๆของตลาดเลยนะ
ใช่ครับ มาช่วงแรกเลยครับ
แต่คนแน่นร้านเลย คนให้การตอบรับดีมากเลย
ดีครับดีครับ ใช่
มีขายเส้นอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้
มีเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่ขาวครับผม มีธรรมดา ยี่สิบ พิเศษ สามสิบ ครับผม
อ๋อธรรมดายี่
พิเศษ พิเศษจะเป็นกล่องธรรมดาจะเป็นห่อ ยี่สิบ ครับ ก็เป็นกล่องเราก็จะเพิ่มเพิ่มเส้นเพิ่มเครื่องขึ้นมา แล้วก็สามารถรวมได้ทุกอย่างครับ จะมีหมูกรอบให้ด้วย
แล้วธรรมดามีหมูกรอบใช่ไหมฮะ
มีครับก็คือธรรมดาจะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่ว่าจะน้อยหน่อย
ก็คือหมูบะช่อหรือหมูกรอบครับ
อืม
ก็คือจะจะไม่สามารถเลือกได้สองอย่างครับ
ส่วนร้านนี่เปิดอ่าช่วงกี่โมงครับพี่
เอ่อเริ่มห้าโมงถึงประมาณห้าทุ่มครับ ก็ถ้าของหมดเร็วหน่อยก็ ประมาณไม่เกินสี่ทุ่มครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่อยากกินหมูกรอบอย่างเงี้ย ก็ให้มาประมาณไม่เกินทุ่มครึ่ง
อืมคนต่อแถวคิวยาวมากเลยนะ ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงนะครับหกโมงครึ่งนะครับ คนเยอะเอามากๆเลยครับ อ่าถ้าจะมาซื้อ อ่าบะหมี่ร้านป้าก็ต้อง มายืนต่อคิวกันหน่อยนะ
ของหนูเอาเส้นเล็กค่ะ ธรรมดาเลือกหมูกรอบไม่เอาหมูบะช่อ สองห่อค่ะ ไม่ใส่พริกหนึ่งห่อ
อันนี้ทางร้านก็จะปรุงไปเลยนะครับ ก็จะมีถั่วมีน้ำตาลมีพริกนะครับ ปรุงแบบแห้งไปเลย
เอาเส้นเล็กพิเศษสามกล่องค่ะ
ต้องบอกว่า คนมาอุดหนุนกันแน่นร้านเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าหกโมงครึ่งนะครับ ในส่วนของร้านนะครับก็ จะขายกันประมาณวันละหนึ่งพันนะครับ ทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบถ้วยนะครับ บวกลบนะครับ ถือว่าขายเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมูกรอบนะครับ แล้วก็มีเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นหมูนะครับ แล้วก็ ปลาเส้นนะครับ แล้วก็จะมีหมูบะช่อด้วยนะ ตัวนี้ก็จะปรุงไปเลยนะครับ ปรุงใส่ถั่วใส่พริกใส่ น้ำตาลนะครับ อ่าที่เด็ดของทางร้านเห็นว่าเป็นอ่าหมูบะช่อกับหมูกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็นหมูบะช่อหมูกรอบหมูบะช่อเราใช้หมูบดผสมกับอ่าหมูเด้งแล้วเราปรุงปรุงรสของสูตรของทางร้านแล้วก็ชิ้นที่เราปั้นอ่ะเราปั้นหมูบะช่อชิ้นใหญ่อะครับผม ให้ชิ้นใหญ่ๆเลยยี่สิบบาทก็มีหมูบะช่อนะครับ
โหลูกลูกค้านี่ติดตรงนี้เอง
<laughs> ครับผม
หมูบะช่อชิ้นใหญ่มาก
ส่วน ส่วนหมูกรอบถามว่าเอ่อยี่สิบบาทแล้วขายนะครับแต่แต่จะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งหมูกรอบหรือหมูบะช่อแต่ถ้าเกิดพิเศษเนี่ยสามสิบอ่ะได้ทั้งหมูบะช่อทั้งหมูกรอบเลย
อ๋ออยาก
ลูกค้าเขาก็เลยแบบว่ามองว่าถูกเงี้ยเขาก็เลยแบบเอ่อสนใจกันเยอะเงี้ยครับผม
แล้วในส่วนของหมูบะช่อกับหมูกรอบนี่เราขายวันต่อวันเลยไหมฮะ
ขายวันต่อวันครับทำวันต่อวันครับผมหมูกรอบจะหมดเร็วหน่อยครับเพราะว่าวันหนึ่งกำลังทำเราเราไม่ได้เยอะครับผมหมูบะช่อเรายังมาลวกที่นี่ได้แต่หมูกรอบเราต้องทอดมาจากบ้านครับหมูกรอบเราทำมาสิบห้าโลอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ก็จะเป็นตัวทีเด็ดของทางร้านเลย
ใช่มันก็มันก็จะหมดเร็วหน่อย
<laughs> ก็พูดง่ายๆครับว่าหมูบะช่อกับหมูกรอบนี่ขายหมดกันทุกวันนะครับ
ครับ
ก็ลูกค้าถ้าอยากทานหมูกรอบนี่ต้องมากันแต่วันหน่อย
ใช่ ส่วนส่วนหมูบะช่อเราก็เตรียมรองรับไว้เต็มที่เลยแต่ก็ไม่พอขายสักวันครับผม
<laughs>
ก็วันหนึ่งตอนนี้ก็หมูบะช่อห้าสิบโลครับผม
ก็แอบเห็นลูกค้าเต็มร้านเลยต่อแถวกันยาวมาก
อย่างเดียวเลย โอเค
แล้วช่วงแรกๆนี่พี่ขายอยู่ล็อกช่วงไหนฮะ
ก็เมื่อก่อนเปิดแค่โซนโซนตรงข้างในครับผมก็ ลูกค้าเราเยอะอย่างเงี้ยเราก็แบบ จองเราค่อนข้างยากเมื่อก่อนก็จะแบบ เมื่อก่อนเอ่อมาบ้างไม่มาบ้างวนหลายตลาดเนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ตลอดประจำเลยครับ
อ๋อตอนนี้ก็มาเปิดช่วงอ่าตรงนี้น่าจะเป็นใต้ บี ที เอส ป่ะฮะ
การสังเกตง่ายๆก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อยู่อยู่หน้าสำนักงานเลยครับ
อ๋อหน้าสำนักงานเลย
ครับส่วนวันธรรมดาถ้าตลาดพ่อค้าเยอะก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่ถ้าหาไม่เจอก็จะอยู่โซนด้านหลังทางนู้นนะครับผม
ก็เปิดกันทุกวันเลยแล้วตอนนี้
ทุกวันครับผม
ก็มา
ก็ส่วนใหญ่ทางร้านก็จะหยุดวันจันทร์นะครับผม
อ๋อหยุดวันจันทร์ใช่ไหม
โอเค
ก็มาได้นะครับที่ตลาด
ครับผม
เชฟวันโกนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ร้านพี่เขาก็จะเปิดช่วงห้าโมงเย็นนะถึงประมาณห้าทุ่มนะครับ
ครับพี่ เหี่ยวพี่วันหน่อย
ยิ่งศุกร์เสาร์ที่นี่จะขายดีมากนะครับ
พอดีแก๊สมา
ปกติวันนี่ขายประมาณกี่ห่อได้ครับพี่
ทั้งห่อทั้งกล่องรวมประมาณพันบวกลบครับ
อ๋อพันบวกลบเลยนะ
ครับผม
มาชิมกันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งหมูบะช่อหมูกรอบครับ ก็ขายกันอยู่ที่ราคายี่สิบบาทนะครับธรรมดาครับ และพิเศษก็สามสิบบาทครับ แอดได้ซื้อมาทานนะครับรู้สึกชอบมากครับในส่วนของเส้นนะครับ เส้นจะไม่ไม่ติดกันเลยนะครับสามารถที่จะมาปรุงมาอะไร แล้วเส้นจะไม่ไม่ติดกันนะครับ ส่วนลูกชิ้นนะครับปลาเส้นนี่ก็ให้มาค่อนข้างเยอะครับ ในตัวของทีเด็ดก็จะเป็นพวกหมูกรอบเนี่ยครับในส่วนของหมูกรอบและหมูบะช่อครับจะเป็นทีเด็ดของทางร้านเลย หมูก็จะมีความเด้งครับหนึบๆครับ ในส่วนของหมูกรอบก็จะไม่เหนียวนะครับกรอบๆอร่อยใช้ได้เลย เมื่อเทียบกับราคากับของที่ได้มานะผมว่าลูกค้านี่คุ้มมากๆนะครับ ของให้เยอะมามากๆครับเครื่องแน่นมากซึ่งปกติแล้วเราจะหาทานจะราคาก็จะอยู่กันที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับต้องบอกว่าร้านนี้ขายแค่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับร้านก็จะอยู่ที่ตลาดเชฟวันโกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งหมูบะช่อหมูกรอบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่มาเดินตลาดเซฟวันโกนะครับ ต้องมาแวะชิมแวะอุดหนุนนะครับ มาช่วงเย็นๆแบบนี้ครับก็รีบมาต่อแถวเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นคนจะเยอะมากครับ ก็มาชิมกันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งหมูบะช่อหมูกรอบนะครับ ที่ตลาดเซฟวันโกครับ ก็เปิดขายกันทุกวันนะครับ อ่าจะปิดช่วงวันจันทร์นะครับ เปิดขายกันตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับ ยังไงก็มาชิมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเราครับ